กรมทรัพย์สินทางปัญญาเตรียมจัดใหญ่ IP Fair 2024 รวมพลังปลุกไฟคนรุ่นใหม่ต่อยอดความคิด นำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา นายนภินทร ศรีสะพัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบหมายให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา จัดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair 2024 The X Power สุดยอดความคิด นำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา ใจกลางเมืองณศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ สัมผัสสุดยอดนวัตกรรมและผลงานศิลปะอาร์ตแกลเลอรี่ระดับโลกของคนไทย บริการให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาแบบครบวงจร และเสวนาอัดแน่นความรู้ สร้างไอเดียโดนใจต่อยอดธุรกิจ พบกัน 16-18 สิงหาคมนี้ ณ ชั้น 5 และชั้น G ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
สำหรับไฮไลท์ของงานนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของ เรานำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมมาให้ นำจัดแสดงในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษานะครับ ให้มาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็น อากาศยานไร้คนขับนะครับผมหรือจะเป็นPTT นะครับตัว EV Charger นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน แล้วเราก็ยังมีนะครับในเรื่องของ GI Soft and Sweet นะครับ อันนี้เรามีการนำเชฟชื่อดังนะครับ มารังสรรค์เมนู ที่เป็นขนมนะครับ ซึ่งอันนี้เรามีการใช้สินค้า GI มากกว่า 20 รายการทั่วประเทศนะครับ ที่จะมา ทำเป็นเมนูขนมนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะ มีการให้จัดชิมฟรีทุกวันนะครับผม แล้วก็นอกจากขนมแล้วเนี่ยเรายังมีในเรื่องของกาแฟ ที่เอามาให้ชิมเนี่ยมากกว่า 8 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กาแฟ ดอยช้างดอยตุงจากเชียงราย แล้วก็มีกาแฟเทพเสด็จจากจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
และใน3วันนะคะมันจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ
คือในแต่ละวันเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันจะมี สัมมนาทุกวันนะครับ วันละประมาณ 3-4 หัวข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวก IP Activity ซึ่งจะเป็นเราเปิดเวทีให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ ให้มาแสดงออก อย่างเช่นผมอาจจะยกตัวอย่างแล้วกันว่าอย่างวันสุดท้ายอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเปิดเหมือนกับว่าเป็นIP T-pop Random Dance ซึ่งก็จะให้เอกชนโทษทีนะครับ ซึ่งจะให้เยาวชนเนี่ยมาสร้างสีสันในงานครับผมครับ
คาดหวังกับการจัดงานในปีนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีมูลค่าที่จะสร้างมูลค่าได้ประมาณ 100 ล้านนะครับ ซึ่งปีนี้ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือน่าจะประมาณ 100 ล้าน อันนี้เราก็มาจากงานหลักๆก็คือ มูลค่ามาจากศิลปะนะครับผมประมาณ 20 ล้าน และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นทางด้านนวัตกรรม เพราะเรามีการจัด IP Business Matching ซึ่งอันเนี้ยเราต้องการที่จะจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการกับเจ้าของนวัตกรรม เพื่อที่จะให้เกิดผล เขาเรียกอะไรนะครับนำทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ
มีใครจะเสริมได้ไหมคะ ถ้างั้นสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
โอเค ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ คือต้องบอกว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นที่อยากจะให้เห็นถึงความสามารถของคนไทยนะครับ มีความเขาพวกกลุ่มพวกนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะ นำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆหรืออาจจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นในเรื่องของศิลปะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่า เรามีความตั้งใจว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบหรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญามากยิ่งขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้เหมือนกับคนยัง ขาดความเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเวลาเราทำธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วทรัพย์สินทางปัญญามันควรจะควบคู่ไปกับ การทำธุรกิจ เพราะว่า หลังๆเนี่ยเท่าที่ เห็นเนี่ยก็คือ คนที่อะไรนะครับคนที่ มีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็คือ เขาละเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาครับผม